สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะแนวทางตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้าก็ยากโอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆเนาะพี่น้องจ๋าเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าสำหรับ เฉพาะกิจนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะหลุดนะคะสามหกนะคะแอดมินก็ให้เข้าตัวเด่นตัวเน้นให้นะคะแล้วก็ตารางกำลังวันของเราก็มานะคะสามหก ส่วนเฉพาะกิจนะคะเก้าเจ็ดนะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ ห้าหนึ่งนะคะแอดมินก็ให้เข้านะคะตัวเด่นตัวเน้นให้นะคะ ส่วนปกตินะคะศูนย์ สองนะคะก็หลุดไปนะคะตารางกำลังวันเข้าสามตัวนะคะศูนย์ ห้าศูนย์สองนะคะแตกสามตัวนะคะส่วนล่างนะคะสี่สองนะคะก็เข้านะคะสี่สองสองสี่นะคะตารางกำลังวันของเรานะก็มามาหมดเลยนะคะตารางกำลังวัน ส่วนนอย พีวีของเรานะคะแปดสองนะคะก็หลุดไปนะคะ สี่เก้านะคะก็หลุดนะคะเกือบมาสี่น้อยนะคะเลขน้อยโอกาสเข้าก็ยากโอกาสหลุดก็ง่ายนะคะมาแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็มาชุดเด่นให้ด้วยนะคะสองคู่นะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีห้า มีสาม มีหก มีเจ็ดมีสี่แล้วก็มี ศูนย์นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ศูนย์นะคะ เด่นไปที่ศูนย์กับหกนะคะเราก็มาเจาะศูนย์กันนะคะก็จะมี ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะคะ หกนะคะจะเป็นหก เจ็ด เจ็ด หกนะคะก็เอา เก้า เจ็ดไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะไป สอง สาม สาม สองค่ะส่วนชุดกันนะคะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สามนะคะ สี่ห้าห้าสี่นะคะ เก้าห้าห้าเก้านะคะ โอ้ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยน้องขาตั้งกล้องแอดมินสั้นนะคะแล้วก็ไปชนนะคะ ก็เอาห้าหกไปด้วยนะคะ ห้าสามสามห้านะคะกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมี หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า เจ็ดเจ็ด หกหกนะคะ แล้วก็เก้าเก้า ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะตัวที่ชอบนะคะชุดกัน ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูก ต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะเราก็มีแนวทางทูบนะคะก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาเป็นบ้านหลังเดียวกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า